เมดฟอร์ดปะทะซาเวจ
ฟัก XL
อย่ามันเกินนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวอะไรหลุด มา เอ้าหลุดแล้ว
ไหนอะ
โชค
หลุดตรงไหนวะ
นั่น
ไหน
หลุดเลย ตัวนี้หลุดนั่นดูตา
โชคข้างไหนอะ
เอ๊ะ นั่น
เนี่ยหลุดจริงเมื่อกี้ไม่หลุด
ชัดเจน ชัดเจน
กูบอกมึงแล้วให้เปลี่ยนเป็นชุดยูกระดูกหมาแบบที่เป็นยู
หาซื้อที่ไหนอ่ะ
ที่เฮียเม้งงั้น
ยังมิ้งไหนของเราอ่ะ
เฮียเม้งฮอบบิก้านครปฐมนะ
มีเหรอ
วันนั้นกูเคยโทรไปถามแล้ว ตั้มยอนให้กูถอยป้ายแดงนะฟอร์ดป้ายแดง
เออ
ถอยป้ายแดงมากูไม่กล้าเล่นแบบนี้หรอก
เรียบร้อย โอ้
ไปก่อนเลย
เกะกะจริง
เออ
นี่นะ
ข้ามไปเลยยกล้อข้ามนี่เกทับเกทับ
<laughs> เกทับ เกทับเอาเร็ว ออกมาออกมากู้ภัย เมื่อกี้กะตีลังกาข้ามเลย เออ เฮ้ยอยู่มาจอดตรงนี้มาจอดนี้จอดนี้
จอดไหน
จอดที่กูจอดนั่นแหละจอดขวางด้วยจอดขวาง กล้องติดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหน อยู่นั่นแหละไปไหนวะ
เนี่ย
เอา เดี๋ยวนะภาพกีฬามัน
จะเล่นอะไรที่เลนอยู่วันนี้
ภาพกีฬามัน
โอ้ยเอ้ย
เจ๋งไว้เจ๋งไว้
อีกทีอีกทีอีกทีเอากลับมาทางนี้บ้างเลย
เจ๋งไว้ กลับมา ออกกลับมาทางนี้เหรอ
กลับมาทางนี้บ้าง
มองไม่เห็นมือ
ทำไมจะไม่เห็นเนี่ยเล็งล้อให้มันตรงนี่
ไม่มองไม่เห็นว่ามันชนหรือยัง มองไม่เห็นแล้วจบเลย ถอยลำบากเว้ย อ๋อ ไม่ใช่ 4PL ได้ละได้มุมละได้มุมละ
โอ้ กู้ภัย
สะใจ เออ เอาข้างๆมั่งข้างๆมั่งเร็วข้างๆข้าง
ข้างๆไงอ๋อมุมข้างเนี่ย
ๆเออมุมข้าง
อะไร
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมาอีก มันไม่กลางกล้อง เอามาอยู่เลนกลางนี้ ตรงกลางตรงกลาง ไปอีกไปอีกไปอีก เออได้ละได้ละภาพกีฬามัน โอ้ยศักดิ์ศรีมันต่างกันศักดิ์ศรีมันต่างกัน
เอ ยข้างนี้ด้วยข้างซ้ายด้วย สี่ทิศพอดีเลย
สี่ทิศสี่ทิศ
ไม่ตรงเลย
เออ เล่นบ้าบ้า
มึงขี่กูใช่ไหม มึงขี่กูใช่ไหม
เสย แก้แค้น แก้แค้นแก้แค้นมามา มามามาโอ้เบี้ยวเลยเบี้ยวเลย
เออมึ
โอ้โหหลังคาเบี้ยว
งยกล้อมาเดี๋ยวกูเสยใต้ท้องเอาไหม
ไม่เอาเดี๋ยวไส้ไหล พอแล้วไหม